สถานการณ์สดๆของ Xhomecar ครับ ไมล์สามหมื่นกิโลปี สองพันยี่สิบสอง กับเครื่องยนต์ไฮบริดนี่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ถ่ายกันสดๆ รถเกรด A บวกนี่เดี๋ยวผมเอาเข้ามาถ่ายขายเลยครับนะฝุ่นยังเลอะอยู่ที่กระจกอยู่เลยนะครับนี่เลยฮะเดี๋ยวถ่ายขายทันทีได้เลยรถของ Xhomecar นะครับคุณภาพต้องบอกก่อนทำไมเราถึงกล้าถ่ายขายตั้งแต่วันแรกนะครับที่เอามาถ่ายพี่ๆทุกท่านได้ดูด้วยเนี่ยใจพี่ทุกท่านได้รู้ว่าเนี่ยคุณภาพของเราที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยมันเป็นยังไงไอ้คำว่าเกรด A บวกเนี่ยมันเป็นยังไงนี่ครับในสิ่งที่เราอยากจะยืนหยัดความซื่อสัตย์ที่เอาให้กับลูกค้าอยากให้ลูกค้าได้ดูเนี่ยผมโชว์ได้เลยเนี่ยผมบอกแล้วเนี่ยเนี่ยฝุ่นยังอยู่อะที่บอกว่าฝุ่นในกระจกยังอยู่เนี่ยมาเลยเนี่ยถ่ายขายได้เลยนะครับ A บวกคุณดูสภาพที่เรากล้าโชว์ตั้งแต่วันแรกเป็นไงโอ้โหปียี่สิบสองไมล์สามหมื่นกิโลคุณดู โอ้โห ไม่พอครับคุณเอาโปรโมชั่นทีเด็ดไปเลย นะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จาก Xhomecar